สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เออแนวคิดที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการรับมือกับอุปสรรค โดยเราจะอิงจากเรื่องเล่าคลาสสิกเรื่องหนึ่งก็คือ ก้อนหินในทางเดินนะครับ
อ๋อ เรื่องนี้คุ้นๆนะคะ เหมือนเคยได้ยินมาบ้าง
ใช่ครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่เราจะมาลองเออลงลึกในแง่มุมที่น่าสนใจกันดูว่า จริง ๆ แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับโอกาส หรือมุมมองต่อปัญหา
ค่ะ ก็น่าสนใจค่ะ
เรื่องมันเริ่มง่าย ๆ เลยครับ คือมีกษัตริย์องค์หนึ่ง ว่ากันว่าท่านอยากจะทดสอบเออทัศนคติของประชาชน
ทดสอบยังไงเหรอคะ
ท่านก็เลยสั่งให้ทหารนะครับ เอาก้อนหินก้อนใหญ่ ๆ เลยนะ ไปวางขวางไว้กลางถนนเลย
อืม กลางถนนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ถนนที่คนใช้สัญจรกันเยอะๆนั่นแหละ
แล้วคนส่วนใหญ่ทำยังไงคะ พอเจอหินขวางทาง
ก็น่าน่ะสิครับ คนส่วนใหญ่ที่เดินผ่านไปมา ก็เอ่อบ้างก็บนบ้างก็หงุดหงิด แล้วก็เดินอ้อมไป
อ๋อ ก็คือไม่มีใครคิดจะย้ายมันออกไปเลย
ไม่มีเลยครับ ไม่มีใครคิดจะจัดการกับมันตรงๆ จนกระทั่ง
จนกระทั่งมีชาวนาคนหนึ่งเดินผ่านมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีชาวนาคนหนึ่งเขาเดินทางมาพร้อมกับผักเต็มหาบเลยนะ พอมาเจอหินก้อนนี้ขวางทางอยู่
อือหือ แล้วเขาทำยังไงคะ
แทนที่เขาจะบ่นหรือเดินเลี่ยงเหมือนคนอื่นๆ เขากลับวางหาบผักลงก่อนเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็พยายามแบบสุดกำลังเลยนะ ที่จะผลักก้อนหินก้อนนั้นออกไป
โห คงหนักนะดูนะคะนั่น
หนักสิครับ แต่เขาก็พยายามจนสำเร็จนะ ผลักมันออกไปจนพ้นทางได้
เก่งจังเลยค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ พอเขาผลักหินออกไปได้เนี่ย สิ่งที่เขาเจออยู่ใต้ก้อนหิน ไม่ใช่แค่พื้นถนนธรรมดา
อ้าว แล้วเจออะไรคะ
เขาเจอกระเป๋าหรือถุงใบหนึ่งครับ ข้างในมีเหรียญทองอยู่เต็มเลย
โห ทองคำเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีจดหมายฉบับเล็ก ๆ จากกษัตริย์ด้วย ข้อความในนั้นว่ายังไงนะครับ ผู้เชี่ยวชาญพอจะจำได้ไหม
จำได้ค่ะ ข้อความนั้นสั้นๆ แต่เอ่อลึกซึ้งมากนะคะ เขียนไว้ประมาณว่า นี่คือรางวัลสำหรับผู้ที่ไม่เพิกเฉยต่อปัญหา
อือหือ รางวัลสำหรับผู้ที่ไม่เพิกเฉยต่อปัญหา
ใช่ค่ะ จุดนี้ล่ะค่ะที่ทำที่เรื่องนี้มันเอ่อไม่ใช่แค่นิทานสอนใจธรรมดาธรรมดา แต่มันชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงบางอย่าง
ความเชื่อมโยงระหว่างอะไรกับอะไรครับ
ระหว่างอุปสรรค ซึ่งก็คือก้อนหิน กับโอกาสหรือรางวัลที่ซ่อนอยู่นะคะ มันบอกว่าปัญหาเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เป็นแค่ปัญหาอย่างเดียว
ครับครับ มันอาจจะเป็นประตูสู่สิ่งดีๆ ก็ได้ ถ้าเรากล้าพอที่จะเข้าไปจัดการกับมัน
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ ในเรื่องนี้คือ การตอบสนองที่แตกต่างกันของคนต่อสถานการณ์เดียวกัน
อ่าฮะ
คนส่วนใหญ่เลือกทางที่ง่าย คือหลีกเลี่ยงหรือแค่บ่น ซึ่งก็เข้าใจได้นะคะ มันเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติ
ครับ
แต่ชาวนาเลือกที่จะเผชิญหน้าแล้วก็ลงมือแก้ปัญหาตรงหน้าเลย อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าแบบ active coping หรือการรับมือเชิงรุกนะคะ
การรับมือเชิงรุกต่างจากการหลีกเลี่ยงหรือ Avoidance coping ที่คนส่วนใหญ่ทำ
ใช่ค่ะ ซึ่งการรับมือเชิงรุกนี่แหละค่ะที่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต่างกันลิบลับเลย
มันทำให้เห็นว่าเออการลงมือทำเนี่ย ถึงแม้ตอนแรกมันจะดูเหนื่อย ดูยากลำบากนะ แต่มันอาจจะนำไปสู่สิ่งดีๆ ที่เราคาดไม่ถึงก็ได้
จริงค่ะ ไม่ใช่แค่การรอให้ปัญหาผ่านไป หรือหวังให้คนอื่นมาช่วยแก้
ครับ แล้วถ้ามองลึกลงไปอีกนิด มันเกี่ยวกับเรื่องทัศนคติด้วยไหมครับ
เกี่ยวมากเลยค่ะ ชาวนาคนนั้นตอนที่เขาลงมือผลักหิน เขาอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องรางวัลเลยก็ได้นะคะ
อ๋อจริงด้วย เขาอาจจะแค่คิดว่าเออหินมันขวางทางอยู่ ต้องเอาออกไป คนอื่นจะได้เดินสะดวกอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ การมีทัศนคติที่มุ่งแก้ปัญหา หรือมองว่าปัญหามันจัดการได้เนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้เขาลงมือทำตั้งแต่แรกเลย
แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าเอ่อในชีวิตจริงเนี่ย เราจำเป็นต้องเข้าไปผลักทุกก้อนหินที่เราเจอเลยหรือเปล่าครับ บางทีการเลือกเดินอ้อมไปอาจจะฉลาดกว่าในบางสถานการณ์ก็ได้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เรื่องนี้จริง ๆ แล้วไม่ได้บอกว่าเราต้องทุ่มเทแรงไปกับทุกอุปสรรคเสมอไปนะคะ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่คำว่าไม่เพิกเฉยมากกว่า
อ๋อการไม่เพิกเฉย
อาจจะเป็นการหาทางแก้ที่สร้างสรรค์กว่านั้น หรือแม้แต่การตัดสินใจว่า เออ ปัญหานี้ยังไม่ใช่เรื่องที่เราต้องจัดการตอนนี้ก็ได้
เข้าใจเลยครับ
แต่ประเด็นคือต้องไม่ปล่อยผ่านมันไปเฉยๆ โดยไม่คิดไม่พิจารณาหรือไม่ทำอะไรเลย เพียงเพราะว่ามันดูยุ่งยากหรือมันน่ารำคาญ
ครับ งั้นถ้าจะลองสรุปแก่นสำคัญที่เราคุยกันมาวันนี้ก็คือเอ่ออุปสรรคในชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ มันอาจจะมีโอกาสหรือมีบทเรียนบางอย่างซ่อนอยู่เสมอ
ใช่ค่ะ
แล้วการที่เราเปลี่ยนมุมมองจากแค่บ่นหรือเดินหนี มาเป็นการลองพิจารณาปัญหา แล้วก็กล้าที่จะลงมือจัดการกับมัน
อืม
อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่เอ่อการเติบโตหรือผลลัพธ์ดีๆ ที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากนี่คือปัญหาให้เป็น เอ๊ะ นี่คือความท้าทาย มันอาจจะมีอะไรดีๆ ซ่อนอยู่ก็ได้นะ แล้วก็พลังของการลงมือทำนี่แหละค่ะ ที่สร้างความแตกต่างจริงๆ
ครับ
รางวัลในเรื่องเล่าอาจจะเป็นถุงทองคำซึ่งมันดูเป็นรูปธรรมมากๆ แต่ในชีวิตจริงของเรา รางวัลอาจจะเป็นความสำเร็จ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ หรือเป็นความเข้มแข็งที่เพิ่มขึ้นก็ได้ค่ะ
จริงครับ เรื่องราวเรียบง่ายเรื่องนี้ก็เลยทิ้งคำถามเอ่อชวนคิดให้เรากลับไปมองชีวิตตัวเองต่อนะครับ
ค่ะ
ว่าตอนนี้ในเส้นทางชีวิตของเราเนี่ยมีก้อนหินก้อนไหนบ้าง ที่เราอาจจะกำลังเดินอ้อมอยู่ หรือแค่บ่นถึงมันทุกวัน
อืม
แล้วถ้าเราลองหยุดลองพิจารณาหรือลองลงมือจัดการกับก้อนหินก้อนนั้นดูบ้าง เราอาจจะค้นพบรางวัลอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ข้างใต้นั้นก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ